ประเทศไทยเจ้าภาพจัดงาน IMSO สองพันสิบห้า ครั้งที่ สิบสอง เมื่อเร็วๆนี้ พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยนายการุณ สกุลประดิษฐ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้บริหารระดับสูง กระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน ณ ศูนย์ประชุมและฝึกอบรมวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มอบเงินงบประมาณจัดงานเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาท พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานในพิธีได้กล่าวว่า ในการจัดการศึกษา หัวใจสำคัญในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่นักเรียนต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต และในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ถือเป็นสาระหนึ่งในการส่งเสริมให้นักเรียนมีเหตุผล มีระบบระเบียบ และทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ ในการจัดงานครั้งนี้ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงาน การจัดงานจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ จังหวัดปทุมธานี มีประเทศเข้าร่วม ยี่สิบ ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา จีน ไต้หวัน เกาหลี เวียดนาม เนปาล ฟิลิปปินส์ มองโกเลีย มาเลเซีย ลาว เลบานอน ศรีลังกา สิงคโปร์ อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน คาจิกิสถาน คาซัคสถาน แอฟริกาใต้ และประเทศไทย รวมถึงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งในและต่างประเทศกว่า สองพัน คน มีกิจกรรมการแข่งขันที่สำคัญคือ การแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา การประชุมวิชาการระดับนานาชาติ เช่น การนำเสนอผลงานวิจัย การแลกเปลี่ยนนวัตกรรม การเรียนการสอน ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนการสอน ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ กับ น่วยงานและองค์กรทางการศึกษาระหว่างประเทศ พร้อมเผยแพร่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ และกระชับสัมพันธไมตรี ระหว่างครูและนักเรียนไทย ครูและนักเรียนนานาชาติด้วย